ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ สุดกลั้น ลุงชมพู่ร่ำไห้กราบแม่กอดลูกเมีย สุดท้อ ลั่น อะไรจะเกิดก็ให้เกิด ลุงพลหรือนายชัยพลลุงของน้องชมพู่ที่ถูกจับตาเป็นผู้ต้องสงสัยเรื่องหมายจับจากผล ดี เอ็น เอ ที่ตัวเองอยู่ใกล้ศพหลานเพราะเป็นคนนำเสื้อผ้าให้เจ้าหน้าที่ไปปิดร่างหลานครั้งแรกที่เจอศพ ล่าสุดลุงพลได้เดินทางไปหาแม่หรือคุณยายพาน้ำตาคลอ เผยว่าช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยได้ ยืนยันด้วยนิสัยลูกชาย ไม่ใช่คนร้าย ชมพู่ก็เคยมาที่บ้านยาย ตั้งแต่เล็กๆ ลุงก็รักหลาน ล่าสุดวันที่ สิบหก มิถุนายน ทางทีมข่าวได้เดินทางมาพร้อมกับนายชัยพลวิภาพ และนางสมพรหลาโพ ลุงกับป้าของน้องชมพู่ พร้อมด้วยน้องน้ำมนต์และน้องโอมลูกชายสองคน เดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เพื่อเดินทางมาบ้านเกิดของลุงชัยพล เพื่อกราบมารดา เนื่องจากหลังเป็นข่าวถึงกับกินข้าวไม่ได้ ทีมข่าวได้เดินทางมาถึงที่บ้านของนางพาวิภามารดาของลุงชัยพล ซึ่งมีการเจอกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ได้ร่วมรับประทานอาหารกัน โดยชาวบ้านและญาติๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกว่าสิบคน เมื่อทราบข่าวลุงชัยพล ได้เดินทางกลับมา ก็เดินทางมาหาที่บ้าน เพื่อให้กำลังใจกัน ในจังหวะที่มีการรับประทานอาหารก็มีการพูดคุยกันตามประสาแม่ลูก โดยลุงชัยพลมีการเข้าไปติดกระดุมเสื้อให้กับแม่ เนื่องจากกลัวภาพของแม่จะไม่เรียบร้อย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางพาวิภามารดาลุงพล ระบุว่าตนได้ติดตามข่าวของลูกชาย ยอมรับว่าเครียด เห็นข่าวก็ห่วงและสงสารลูก ส่วนตัวได้โทรศัพท์พูดคุยกับลูกอยู่ตลอด ยอมรับว่ากินข้าวไม่ค่อยจะได้ในช่วงที่เป็นข่าว โดยเฉพาะลูกชายที่ถูกเพ่งเล็ง อย่างไรก็ตาม ตนยืนยันได้ว่าลูกชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุ ลูกไม่ใช่คนร้าย น้องชมพู่ก็เคยมาที่บ้านตน มานอนบ้านตนตั้งแต่น้องชมพู่ยังเล็กมาก ซึ่งลูกชายตนก็รักน้องชมพู่ไม่มีทางไปทำร้ายได้ เพราะลูกชายไม่เคยมีประวัติจะไปทำร้ายใคร ตอนที่ยังเล็กก็เป็นเด็กดี และไม่สร้างปัญหาให้กับครอบครัว ทีมข่าวได้สอบถามนางวิเชียรโทสวนจิต ญาติลุงชัยพล ซึ่งอยู่บ้านหลังติดกันเปิดเผยว่า ตนไม่ทราบว่าวันนี้ลุงชัยพลจะมาที่บ้าน เมื่อทราบข่าวจึงเดินทางมาให้กำลังใจ ตนเห็นลุงชัยพลมาตั้งแต่ยังเด็กๆ ก็ไม่เคยจะมีปัญหาและเป็นคนดี ส่วนตัวได้คุยกับแม่ของลุงชัยพลอยู่บ่อยๆ หลังลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งหากถูกจับจริง ตนมั่นใจว่าเป็นแพะแน่นอน หลังจากนั้นลุงชัยพลได้เข้าไปคุกเข่าต่อหน้านางพา ซึ่งนั่งอยู่กับพื้นหน้าบ้าน จากนั้นได้ก้มลงกราบที่ตัก โดยแม่ลุงชัยพลก็ให้กำลังใจ ขอให้เข้มแข็ง ให้พูดน้อยๆ เพราะคนดีกลายเป็นคนชั่วก็มีมาก ซึ่งนางพาใช้มือลูบหัวลูกชายก่อนจะกอดกัน ซึ่งจังหวะนี้ทั้งคู่ก็น้ำตาไหลออกมา โดยลุงชัยพลบอกให้แม่เข้มแข็ง จากนั้นนางพาได้พาลูกชายไปที่ศาลหลักบ้าน นำขันห้าธูปเทียน จุดและกราบที่ศาลหลักบ้าน โดยขอให้ปกปักรักษาลุงชัยพลให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ลุงพลและป้าแตนให้สัมภาษณ์หลังจากทำพิธีเสร็จ โดยมีการเอาลูกๆสองคนมาโอบเอวเอาไว้ ซึ่งช่วงนี้ก็น้ำตาคลอเบ้า ระบุว่าตนตั้งใจเดินทางมาหาแม่นานแล้ว แต่ไม่กล้าไป เพราะกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะกล่าวหาว่าตนออกนอกพื้นที่ จนถึงวันนี้ตัดสินใจเดินทางมา ส่วนตัวรู้สึกสบายใจมากขึ้น หากหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องปล่อยให้เกิด ตนพร้อมจะสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเอง และยังยืนยันคำเดิมว่าตนบริสุทธิ์ นางสมพรระบุว่าถึงแม้บ้านของตนจะอยู่ออกไปนอกบ้าน แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่น้อง ยังไปมาหาสู่กัน เพราะขณะน้องชมพู่ยังมีชีวิต ตนก็ยังเลี้ยงหลาน หลังจากนี้อะไรจะเกิดก็ต้องให้เกิด เพราะเราบริสุทธิ์ใจ ทั้งการกระทำและความรู้สึก หลังจากนั้นลูกชายของลุงชัยพล ก็ก็ได้โอบกอดลุงชัยพลไปที่รถ โดยมีช่วงหนึ่งที่ลูกชายให้กำลังใจว่า สู้ๆนะครับพ่อ เปิดนาทีน้องชมพู่ตาย ถ้าตรงเที่ยงครึ่ง ลุงพลรอด แต่สมคิดเครียด พยานช่วยมีแค่หนึ่ง ล่าสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจาก การไหว้อัฐิของน้องชมพู่เสร็จสิ้น ทางทีมข่าวได้สอบถามลุงชัยพล และป้าแตนระบุว่า วันนี้ได้มาบอกหลานให้ไปสู่สุคติที่ดี ตนอยากให้หลานไม่ต้องห่วงกับเรื่องทางโลก โดยภาวนาขอให้น้องชมพู่ ให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ของตำรวจ ป้าแตนระบุว่า ขอให้หลานไม่ต้องห่วง ให้รอดูผู้ร้าย คนที่ทำกับน้องชมพู่ ต้องมาขอโทษน้องชมพู่ ถึงวันนี้เวลามันจะผ่านไป ตนก็อยากจะให้คนร้ายมาขอโทษน้อง มารับรู้ว่าเด็กคนหนึ่งมีหัวใจและมีครอบครัว ใครที่ทำกับน้องแล้วก็ให้มารับผิด กล้าเข้ามารับผิดชอบ สำนึกผิดบ้าง จิตใจที่ทำจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตอนนี้เวลามันผ่านมานานแล้ว ขอให้คนร้ายสารภาพและมาขอโทษ ส่วนลุงพลระบุว่าหากคนร้ายติดตามข่าว เขารู้อยู่แล้วว่าการทำสิ่งที่ทำกับเด็กสามขวบ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ขอให้คนร้ายสำนึกผิด และกล้าออกมายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้ ตอนนี้ครอบครัวพวกตนก็ลำบาก คนในชุมชนก็อึดอัดกับการใช้ชีวิต และขอให้คนร้ายออกมายอมรับโทษในเร็ววัน หากเจอหน้าคนร้าย สิ่งที่อยากจะถามคือ คิดยังไงที่ทำกับเด็กอายุแค่นี้ ส่วนป้าแตนบอกด้วยว่าหากจับคนร้ายได้ ตนไม่ได้อยากอาฆาตแค้นอะไรมาก เพราะกลัวหลานจะจากไปแบบไม่มีความสุข ตนแค่อยากให้คนร้ายมาขอโทษ มาสารภาพสิ่งที่คิด ตอนที่ก่อเหตุคิดอะไรอยู่ ทำไม ถึงได้ทำเด็กไร้เดียงสา ส่วนกรณีร่างทรงปู่ศรีบอกเบาะแสคนร้าย เกี่ยวกับชายผมยาวระบุว่า พวกตนไม่ทราบ ไม่คุ้นเลยว่าใคร พยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออก ส่วนชายคนลาวก็ไม่รู้ว่าใคร ซึ่งตอนที่ไปหาร่างทรงยอมรับว่าความรู้สึกการสูญเสีย กลับเข้ามาอีก ตอนนี้เลยไม่รู้จะถามอะไร เรื่องการออกหมายจับลุงชัยพลระบุว่าความรู้สึกลึกๆ หากถูกจับโอกาสคงจะน้อยที่จะสู้คดีได้ เพราะฐานะยากจน เป็นทั้งแพะ ทั้งลา ก็รวมอยู่ที่ตน ความรักที่ทำให้หลานก็เต็มที่ หากต้องสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปพบนายบอม แต่นายบอมกลับไม่สะดวกให้ข้อมูล ทีมข่าวได้พบกับนางสาวจุ๋มนามสมมุติ อายุ สามสิบสาม ปี พี่สะใภ้ของนายบอมเปิดเผยว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ทุกๆคนในหมู่บ้านไปรวมตัวที่บ้านของน้องชมพู่ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบๆเวลาเที่ยงตรง ซึ่งช่วงแรกตนก็ยังไม่เห็นนายบอม แต่ทราบว่าเจ้าตัวเดินออกตามหาน้องชมพู่บริเวณสวนยางหลังบ้าน โดยไปกับสามีของตน แต่ตนได้แยกไปอีกกลุ่ม หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกา ตนได้กลับไปกินข้าวที่บ้านของน้องชมพู่ ซึ่งตนเห็นนายบอมก็กลับมากินข้าวด้วย เพราะเขากลับมาพร้อมกับสามีของตน และออกไปตามหาอีก ในช่วงบ่าย ซึ่งในการค้นหานั้นไม่ใช่ว่าสามีกับนายบอมจะอยู่ตรงไหนนาน เพราะพวกเขาเดินหาแล้วกลับมาพักที่บ้านน้องชมพู่โดยเดินไปไปมามาตลอด แต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาได้มีหมอธรรมมาทำนาย จึงได้ออกตามหากันเป็น ชาวบ้านชุดใหญ่ ซึ่งสามีและนายบอมก็ได้ติดตามไปด้วย ซึ่งนายบอมอยู่ในสายตาของสามีและชาวบ้านตลอด อีกทั้งในห้วงเวลา ตอนประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเป็นไปไม่ได้เลยที่นายบอมจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟในจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตและกลับมาได้ทัน นางสาวจุ๋มยืนยันว่านายบอมอยู่ช่วยตามหาน้องชมพู่ตลอด ในส่วนของชายผมยาวหรือคนลาวนั้นก็ไม่มีในหมู่บ้านของตน และตนไม่คิดว่าคนในหมู่บ้านจะเป็นผู้ก่อเหตุ และตนคาดเดาว่าคนร้ายอาจจะเดินลงมาจากภูเขาแล้วมาก่อเหตุ เพราะไม่มีใครเห็นคนร้ายเลย อย่างไรก็ตาม ตนค่อนข้างจะมั่นใจว่านายบอมไม่ได้ทำ ซึ่งนายบอมก็ไม่เครียดกับเรื่องนี้ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร มาพบกับนายแอมนามสมมุติ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนไม่ได้ไปหมู่บ้านกกอก แต่ตนอยู่ที่บ้านในอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ก็เป็นช่วงเวลาที่ตนไปสร้างซุ้มไม้ ขายกาแฟที่บ้านเพื่อนข้างๆ และกลับมากินข้าวที่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้ตนก็ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว และคิดว่าน่าจะจบตั้งแต่สอบสวนตนแล้ว เพราะหลังจากให้ข้อมูลไป ตำรวจก็ไม่เคยเรียกไปสอบสวนอีกเลย อีกทั้งตนก็ยังมีแม่เป็นพยานว่าตอนนั้นตนกลับมากินข้าวที่บ้านจริงๆ นายแอมกล่าวต่อว่าตนยืนยันว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม อยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนคร และเพิ่งไปโผล่ในพื้นที่ตำบลกกตูมในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว แต่ตนก็ไม่รู้ว่าขณะนี้ตนหลุดจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วหรือไม่ เพราะตำรวจก็ไม่เคยแจ้ง และตนก็แทบไม่ได้ไปทำงานเลย เพราะยังรอเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ตนก็ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ และตนก็ไม่กลัวด้วย เพราะคนเราไม่สามารถหนีความจริงได้ ด้านนางป้อมนามสมมุติแม่ของแอมเปิดเผยว่าตนยืนยันว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านในจังหวัดสกลนครแน่นอน ซึ่งลูกชายทำงานคือทำซุ้มไม้ขายกาแฟ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และกลับเข้าบ้านนอนซึ่งในช่วงเวลา เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงได้กลับมากินข้าวที่บ้าน และไม่ออกไปไหน ซึ่งลูกชายไปหมู่บ้านมะนาวตำบลกกตูม ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเพื่อไปปลูกต้นมะม่วงที่บ้านเพื่อน และเดินทางกลับ มีคนรับขึ้นรถจนมีคนเห็นและตกเป็นข่าว คือในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ เพราะลูกชายแทบจะไม่ละสายตาตนเลย แต่ถ้าจะไปแอบก่อเหตุก็เป็นไปไม่ได้ เพราะระยะทางไปบ้านกกอกนั้นไกลมาก ด้านนางป้อมกล่าวต่อว่า หลังลูกชายตกเป็นข่าว ก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมาก เพราะครอบครัวตนทำธุรกิจรถรับจ้างเกี่ยวข้าว ก็กลัวว่าจะไม่มีใครมาจ้าง และลูกก็ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องนี้ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนายสมคิดผู้ต้องสงสัยแต่เจ้าตัวไม่อยู่ โดยทีมข่าวได้พบกับนางเวนามสมมุติ แม่ของนายสมคิดเปิดเผยว่า ตนจำได้แม่นว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ลูกชายตนอยู่ที่บ้านเพราะป่วยไม่สบาย ในช่วงสาย ลูกชายก็ตื่นไปนึ่งข้าวเหนียวและกินข้าวตามปกติ ส่วนเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ตนก็จำไม่ได้แน่ชัดว่าลูกชายทำอะไรบ้างแต่เขาก็น่าจะนอนอยู่ในบ้านชั้นสองไม่ได้ออกไปไหน เพราะเขาไม่สบาย และนายสมคิดก็ไม่ได้ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่เลย ซึ่งตนก็ยังถามเขาว่าทำไมถึงไม่ยอมออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ แต่ลูกชายก็ให้เหตุผลว่า เพราะถ้าถูกแดดร้อนจัดจะทำให้เป็นผื่นคันทั้งตัว ซึ่งตนก็รู้ดีว่าลูกชายเป็นเช่นนั้น เพราะที่ผ่านมาตนก็เคยต้มน้ำสมุนไพรให้อาบเป็นประจำนางเวกล่าวต่อว่าหลังจากลูกชายถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตนก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากๆ ที่มากล่าวหาลูกชายเช่นนั้น เพราะตนเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่เลย